สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการโอนย้ายรูปภาพและวิดีโอจากมือถือ แอนดรอยด์ ไปยัง ไอโฟน และจาก ไอโฟน ไปยังมือถือ แอนดรอยด์ เป็นการโอนย้ายแบบไร้สายผ่านเว็บ Snapdrop ขั้นตอนการโอนย้ายก่อนอื่นมือถือทั้งสองเครื่องจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi อันเดียวกันก่อนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดเว็บเบราว์เซอร์ในมือถือทั้งสองเครื่อง แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ snapdrop dot net ในตัว ไอโฟน ให้ใช้เป็นแอป Safari ส่วนมือถือ แอนดรอยด์ ให้ใช้เป็น Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ เมื่อเราทำการเปิดหน้าเว็บ Snapdrop ในมือถือทั้งสองเครื่องแล้ว ตัวมือถือทั้งสองเครื่องก็จะค้นหาโดยอัตโนมัติ และจะแสดงชื่อมือถือของอีกเครื่องบนหน้าเว็บ ในขั้นตอนแรกเรามาดูวิธีการโอนย้ายรูปภาพและวิดีโอจากมือถือ แอนดรอยด์ ไปยังตัว ไอโฟน ในมือถือ แอนดรอยด์ ให้เพื่อนๆแตะไปที่รูปไอคอนมือถือที่แสดงอยู่ จากนั้นให้เราเข้าไปที่จัดเก็บของรูปภาพและวิดีโอในมือถือ แอนดรอยด์ แล้วทำการเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการส่งไปยัง ไอโฟน เมื่อเราทำการส่งรูปภาพหรือวิดีโอมายัง ไอโฟน แล้ว ให้เพื่อนๆสังเกตบนตัว ไอโฟน จะมีข้อความแสดงขึ้น ให้กด Save แล้วกดดาวน์โหลด รูปภาพหรือวิดีโอที่ได้รับก็จะถูกจัดเก็บในโฟลเดอร์ไฟล์ในตัว ไอโฟน ในขั้นตอนถัดไปเป็นการโอนย้ายรูปภาพและวิดีโอจากตัว ไอโฟน ไปยังมือถือ แอนดรอยด์ บนตัว ไอโฟน ให้เพื่อนๆแตะบนไอคอนมือถือ แอนดรอยด์ ที่แสดงอยู่ จากนั้นเลือกที่จัดเก็บรูปภาพหรือวิดีโอ ส่วนตัวผมจะเลือกในคลังรูปภาพ จากนั้นเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการส่ง เพื่อนๆสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งรูป เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดที่คำว่าเพิ่ม รอสักครู่เมื่อการโอนย้ายไฟล์สำเร็จ บนมือถือ แอนดรอยด์ ก็จะมีข้อความแสดงขึ้น ให้เรากด Save ไฟล์รูปภาพและวิดีโอจะถูกบันทึกที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในแกลเลอรี่ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโอนย้ายไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอข้ามระบบปฏิบัติการ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ